สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ขุนสุขคนครับอ่ะมื้อนี้มาพ้อกับครัวลุงต๊อด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ช่องครัวลุงต๊อด Channel เลยก็ ทางแฟนเพจครัวลุงต๊อด Channel นำเด้อครับผม แล้วก็ เอฟ ซี ทางสปป.ลาว แล้วก็ทางฮ่องกงไต้หวัน หรือว่าจะเป็นทางมาเลเซีย แล้วก็ทาง สหรัฐอเมริกาครับผม แล้วก็ทางพี่น้องทางประเทศไทย นะครับผม ตอนนี้ก็โควิด สองพันสิบเก้า กำลังระบาดอย่างหนักก็เป็นกำลังแรงใจให้ พี่น้อง คนไทยทั่วประเทศนะครับผม บ่ว่าจะเป็นบ่ว่าจะเป็นทางเหนือครับ ทางเชียงรายเชียงใหม่ลำปางทางตากครับ หรือว่าจะเป็นทางภาคใต้นะครับผม อ่าทางกระบี่หรือว่า นครศรีธรรมราชนะครับผมภูเก็ตนะครับ แล้วก็มาขึ้นมาทางทางตะวันออกครับผมทางชลบุรีเราจังหวัดตากระยองครับผม แล้วก็พี่น้องทางอีสานเฮาบ้านเฮานะครับผมก็เป็นกำลังแรงใจนะครับผม ผ่านวิกฤตโควิด สองพันสิบเก้า ไปให้ได้นะครับผม เป็นกำลังแรงใจครับจากครัวลุงต๊อด Channel ครับผมมา เพราะว่าหลายใหญ่ห้างมื้อนี้ลุงต๊อดจะพาพี่พน้องมายำมะม่วงกินครับแซ่บๆม่วง แก้วขมิ้นครับสีเหลืองๆครับ อันนี้เห็นเหลืองๆบ่เป็นเหี่ยวนะ <laughs> มันแก้วขมิ้นสีเหลืองครับสีนี่แหละครับมาแซ่บๆลุงต๊อด เดี๋ยวลุงต๊อดยำให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ อันดับแรกครับใส่พริกก่อนเลย อืม ความเผ็ดก็ตามชอบครับ ลุงต๊อดใส่ไปช้อนครึ่ง เอาลงไปข้างล่าง แล้วก็ต่อด้วยครับนี่ ข้าวคั่วครับ ตอดคั่วเองหอมๆเลย ยำสูตรครัวลุงต๊อดแซ่บๆยำแบบอีสานบ้านๆครับ แล้วก็น้ำตาล ประมาณ ครึ่งช้อนครับ แล้วแต่ผู้มักหวานกับใส่หลายครับ ต่อด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาประมาณ ช้อนครึ่งครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ครับผงนัว <laughs> ผงชูรส ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยครับที่เด็ดน้ำปลาร้า ใส่ทั้งน้ำปลาใส่ทั้งปลาร้าครับแซ่บบ่มีตอนครับมีแต่น้ำ แซ่บๆเลย เยอะๆกับบรรยากาศยามบ่ายๆครับแล้วก็นี่ครับหอมแดง โรยลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันครับมัน แซ่บ สูตรนี้ลุงต๊อดเฮ็ดกินประจำครับ เผ็ดๆ ผู้ใดกำลังง่วงนอนหรือว่า คิดอยากกินหยังเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดแซ่บๆแบบ นี่ครับเอาไปเฮ็ดได้ครับ ช่วงนี้ก็ บักม่วงกำลังหลายครับกำลัง ออกผลหลายหลายครับ อืม ว่าถ้าได้กินจับพี่น้อง <laughs> น้ำลายแตกแล้ว อือ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ อืมผู้ละคนว่าโอ้ยมีปลาแดกตอน ฉีกมึงเด้เนาะเออขี้คักเนาะแต่ว่าตอนนี้อุ๊ย ปลาแดกตอนลุงต๊อดบ่มีครับผมมีแต่ น้ำครับ อืม ยกให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆพุ่นนะอื้อ แซ่บๆเลยพี่น้อง มาบัด กินกับลุงต๊อดครับ แซ่บๆเลย เอาให้ส่วง หายง่วง อืม ครับสุดยอดเลยครับ อืม แซ่บเลย โอ้ย <laughs> อืม แก้วขมิ้นมันจะบ่เปรี้ยวจนเกินไปครับจะบ่แบบเปรี้ยวจี๊ดแบบนี้ เปรี้ยวกำลังดีครับสีเหลืองๆกรอบๆ เห็นแล้วผู้ลางคนว่าโอ้ เอาให้หายส่วงหายง่วงนอนไปเลยว่าซั่น เห็นแล้วก็สิน้ำลายไหลนำ <laughs> ใส่กับหอมแดงครับ จะหอม เข้ากันครับกินข้าวคั่วกับน้ำปลาร้าใส่กัน อันนี้หน่วยหนึ่งนะครับ ยำหน่วยหนึ่งเดี๋ยวหลายๆครับ ยำออกมา แซ่บ คิดอยากแนวเปรี้ยวๆบ่ได้กินดนแล้วครับ ยำมะม่วงกินก็น่าบัดยามบรรยากาศบ่ายๆครับ เอฟ ซี ท่านใดเห็นก็เอาไปลองไปทำตามได้ครับ บ่จำเป็นต้องเป็นมะม่วงแก้วครับ แก้วขมิ้น หรือว่า เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้หรือว่ามะม่วง อิหยังก็ได้ครับ ที่มัน รสชาติเปรี้ยวๆเนี่ยครับแซ่บ ถ้าเป็นพวกออกร่องมันจะบ่แซ่บครับมายำจั่งซี้บ่แซ่บเพราะมันเป็นมะม่วง ออกหวานๆ ผู้ใดกำลังนอนตื่นใหม่จั่งซี้ครับยามบรรยากาศบ่ายๆ เฮ็ดกินได้ครับหายง่วงแน่นอนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือว่าเบิ่งคลิปลุงต๊อดก็ได้ครับ หายง่วงแทนแน่นอน <laughs> บ่กินก็เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ครับ รับรองหายง่วงแน่นอนครับ ใส่กับหอมแดงเข้าไปคำใหญ่ๆเลย เผ็ดเผ็ด จี๊ดจ๊าด พี่น้องมาใกล้ๆครับ อุ้ย <laughs> ขีดเห็นศอกอะไรก็เรียกโฆษณาทั้งไรครับ ครีมกันแดดเววิกาครับผม กล่องละสามร้อยห้าสิบบาทครับ อืม นี่ครับเป็นกระปุก ทำนี่ครับ อันนี้ เป็นครีมไนท์ครีมครับ ถ้าเฉพาะกลางคืนครับ กล่องสามร้อยห้าสิบบาทที่กันครับ จะมีสองกระปุกโอ้ จะมีกระปุกสีชมพูนะครับ จะมีหมายเลขหนึ่งคือทาก่อนครับ แล้วก็ตามด้วย หมายเลขสองสีฟ้านะครับ โอ้สมัครอีกแล้ว <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆครับ